เข้าดิพี่ เอาเลยไปดิเข้าไปดิ
ลงนั่งนะนั่งนะอ่ะขาลง
มีเขียวหลับ
รู้แล้วไปครับ
ดูดิ
จับจับ จับ
นี่ครับแฟนมวยโอ้โห
อ่าถอยรถผมหน่อย ระวังระวังอ้าวเชิญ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 
เนี่ยโอ้โหกุหลาบดำครับโดนเข้าไปเต็มๆนะโอ้โหหลับกลางอากาศเลย นะยกสี่กำลังสนุกเลยนะครับกำลังสนุกเลย โอ้โห ต้องบอกว่าเจ้าฟุก หนึ่งล้านเล็กเนี่ยโหดจริงๆนะครับ แลกกันเดือด นะครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับวันนี้ครับ ทางด้าน กุหลาบดำครับยังไม่ฟื้นเลยนะครับโอ้โห โดนแรงจริง
ยังไม่ฟื้นเลย
โอ้ยนะ ก็ไม่ต้องไปสอบถามนะครับ ก็ไม่ต้องอยากสัมภาษณ์กันนะครับ ต้องคุยผมว่าทรงนี้ก็คงคุยไม่รู้เรื่องครับ
พี่ยังถามอยู่เลยโดนอะไร
เนี่ยเจ็บเจ็บนะครับโดนปลายคางเข้าไป
แบบก็ประมาณเกือบสามเดือนนะเกือบสามเดือน
จังหวะ ดึงหลบ
พอชกเสร็จก็ไปบวช
โดนเข้าไปเต็มคางคางหรือคอไม่รู้
โดนคางพี่
คางเนี่ย
นี่ครับสภาพของกุหลาบดำตอนนี้นะครับ กำลังมันเลยนะต้องบอกว่ากำลังเดือดเลย เอาแล้วใครนอนอยู่ตรงนู้นอีกคนอ่ะ มีนอนอยู่นู้นอ๋อฉลามครับ
ฉลามโดนเย็บ
ฉลามชนะนะฮะ โอ้โหดูครับปวดปวดครับ
ไปไปไปคางเลย
วันนี้นิวสู้เต็มที่แล้วนะครับสู้เต็มที่แล้วสำหรับ กุหลาบดำนะแฟนๆนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนทุกครั้งนะครับว่าเข้ามาชม
ดึงไม่พ้น ดึงไม่พ้น
ดึงไม่พ้นนะฮะโอ้โหคาดไม่ถึง
เดี๋ยวพี่
ไม่ใช่เข็มขัดครับ
จำได้ว่าตอนเจอหน้าพี่นี่แหละใช่ไหม
ไฟดับเลยใช่ไหมเขียว ไฟดับ
โดนอะไรยังไม่รู้เลยไหม
รู้ยังรู้ยังมันโดนอะไร
ไอ้กุหลาบดำคิดว่าวันนี้ตัวเองชกอืดไหมเนาะอืดไหมเพราะเพราะเพราะว่าหยุดเหลือเวทีไปนานมีผลไหมครับ
แล้วตอนนี้รู้ยังโดนอะไร
โดนตีนอ่ะโดนตีนอ่ะ
ตอนนี้จะเอาพี่ใหญ่แล้วแหละดูแลว
ไหวอยู่นะไหวไหวไหว
อ่ะเวลา
เนี่ยมาแล้ว
เวลา
ครับก็ ปลอดภัยแล้วครับไม่ต้องให้ถึงมือแพทย์นะครับปลอดภัยแล้ว กุหลาบดำปลอดภัยแล้วนะครับแฟนๆนะโดนเข้าไปเนี่ย ดังปักครับ นะล้มทั้งยืนอ่ะเดี๋ยวมาดูผู้ชนะบ้างดีกว่าครับวันนี้อุ้ย มาดูผู้ชนะบ้างแล้วกันนะครับ สำหรับเจ้าฟุกหนึ่งล้านเล็ก จิตเมืองนนท์นะ โอ้โหกระทุ
ขอรับบัตรฉีดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไป
เตะปลายคางเลย นี่ฮะนี่ฮะโอ้โห แตกเลยฮะ
มา ตังก่อนไงก็
บังมิ้นสวัสดีบังมิ้น
สวัสดีครับเดี๋ยวมาตังก่อน
ไปเอาตังก่อนไปเอาตังก่อน เนี่ยก็ผู้ชนะนะครับสุดยอดเลยแล้ววันนี้ก็ คว้าชัยไปได้นะฮะสวยสดงดงามนะครับการคอ นะหลับกลางอากาศเลย ต้องบอกว่ามีรูปเด็ดเลยนะครับรูปเด็ด นะถ่ายได้เต็มเต็ม เต็มเต็มโอ้โห กำลังหลับเลยอ่ะ เนี่ยโกเดะครับอัดฉีดแล้วหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะเดินผ่านเฉยๆ นะไปรับอัดฉีดก่อนนะครับ รับอัดฉีด
ช่วยหน่อยเพราะยี่สิบสี่ให้จบไปสิบแปดที่ไหน
คู่นี้กำลังต่อยครับซันโวบูมเด็กเซียนะครับ เจอใครไม่ทราบเหมือนกัน นะครับ
ไม่อยู่ไหน
นู่น ไปรับอัดฉีดแล้ว นะวันนี้ก็ยอดเท่าไหร่รู้ยังพี่
ยังเลยน้องไป
แล้วก็ ชนะไป นะครับหนึ่งล้านเล็ก กุหลาบดำครับเจ็บหนักเลยนะวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่ก็ติดตามนะครับคุยกันหลังเกม บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ คุยกัน นะฮะก็ มาคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะกุหลาบดำเป็นยังไง คู่ไหนมันเป็นยังไงกันบ้างนี่หลังคู่เอกนะครับ หลังคู่เอกกำลังใส่กันเลย นะฮะซันเดย์ ไม่ซันเดย์ไม่ซันเดย์ซันโว นะครับมวยของบูม นะ ก็เรียบร้อยไปนะโอ้โห วันนี้ก็ หนักเลย นะครับอาการหนัก นะครับก็น่าจะสุขสมอารมณ์หมายของแฟนมวยหลายคนนะครับที่ต้องการเห็นกุหลาบดำเนี่ยหลับนะฮะ นี่ฮะหลับจริงๆแล้ว สงสารเหมือนกันนะครับแหม มวยที่สร้างสีสันมวยที่ต่อยมันๆอย่างนี้ครับไม่น่ารีบไปไว นะน่าจะต่อยชนะอีกสักสามสี่ครั้งนะครับ บอกแล้วว่าแปดแสนเล็กไม่เอาแปดแสนเล็กโอ้โห เนี่ยเจอเข้าไปเนี่ยมาแล้วหนึ่งล้านเล็กเนี่ย สวัสดีครับ เป็นไงฟุกสุดยอดเลย <laughs> นี่ครับก็คุ้นเคยกันดีนะครับเคยเข้าไป ทำข่าวน้องบ่อยๆนะครับวันนี้นี่เขาดังแล้ว เนี่ยเขาดังมัน ชนะระดับคู่เอกแล้วนะครับสุดยอดไปเลยนะครับทำ จำได้ว่าไฟแรกๆที่ทำข่าวของเจ้าฟุกหนึ่งล้านเล็กเนี่ยก็คือการต่อยกับทางด้านหยกวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับในการชิงแชมป์ช่องเจ็ดตอนนั้นเลยโอ้นานมากแล้ว นะครับวันนี้นี่เขามาชนะในรายการใหญ่เลย แล้วก็ชนะกุหลาบดำคู่ปรับเก่าด้วย นะครับ ชนะกุหลาบดำคู่ปรับเก่าด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆ อะไรนะทำฟอร์มเจอมวยเกรดซีก่อนนะก็บอกแล้วว่าอินซีทองแปดแสนเล็กอะไรพวกนี้เอามาก่อนนะโอ้โหเจอหนึ่งล้านเล็กนี่เรียบร้อยเลย นะครับ
หนึ่งล้านเล็ก
หาเสียงคนหล่อๆสัมภาษณ์ดีกว่า
อ่ะเป็นไงบ้าง
แตกด้วยเหรอเนี่ย
วันนี้วางแผนไว้แล้วชกได้อย่างที่ใจต้องการไหม
ก็ก็ก็ต้องกลับกลับไม่เร่งครับ
คือไม่เร่งอยู่แล้วต้องต้องยืดหยุ่นให้เป็นอยู่แล้วนะเพราะว่าเรารู้ตัวล่วงหน้ากี่วันครับ
ก็นี่แหละสี่ห้าวัน
สี่ห้าวัน
สี่ห้าวัน
ก็ตามข่าวเลยนะพอเสกสรรถอนก็ติดต่อไปทางซ้อเอเลยนะ
ครับ
นะครับ น้ำหนักวันนี้แล้วก็
ให้เด็กเลือกเอง
ผม
น้ำหนักเขาเลือกเอง
ผมเลือกเอง
อ๋อเป็นคนเลือกเองเลย
ให้เลือก
นะครับ
หมดไหมวันนี้หมดไหม
ซ้อมกี่วันซ้อมกี่วัน
ซ้อมถามว่าซ้อมมาเรื่อยครับ
ก็ทำร่างกายมาตลอด
พอยึดแต่ภาคสีเล็กภาคสีเล็กถอนไปผมผมก็พักไปสองสามสี่วัน
อืม
ผมก็กลับเข้ามาค่ายซ้อม
อืม
แล้วก็ได้ได้ต่อยนี้
ได้ต่อยเลยก็ได้เงินเร็วแล้วก็ชนะด้วยวันนี้มีอาชีพเท่าไหร่น้อง
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาทน้อยไปเปล่าก็เอหาเรื่องมาดิ
ฟุกฟุกร้อยสี่สี่ปอนด์ในโหดขนาดนี้ไฟหน้าเอาอีกไหม
เวทเราเวทไหนเวทเราอะ
ก็
เวทจริงๆอะ
ก็ร้อยสามเจ็ดร้อยสามแปด
ดูขนาดนี้
นี่ครับแฟนมวยครับอันนี้
อ๋อ
เออ
นี่สามหมื่นนะ
เอาพี่ป๋องอย่าดิ
จะแจกแขกแจกแขก
นี่สามหมื่นของเสียแขกแล้วของคนอื่นอ่ะแล้วเอ้ยขอจับบ้างดิ
ไม่ได้เลย
ของของคนอื่นอ่ะ
นายนายให้มาแล้วสอง
อ๋อนายให้มาแล้วใช่ไหม
ที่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 แฟนเขา
ที่แฟน
อ๋ออ่าอ่านี่อ๋อนั่นเก็บเลยเก็บดิอ่ะ
ได้เงินตัง
เดี๋ยวนี้เก็บไปแล้วสองหมื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
เฮ้ย
ครับเก็บไปหน่อย
ไว้ชัดชัดก่อนนะ
ไว้ก่อน
คือคือคือหนึ่งล้านเล็กเนี่ยโดยโดยธรรมชาติของเวทเรานี่ต่อยเท่าไหร่เนาะ
ร้อยสามเจ็ดร้อยสาม
ร้อยสามเจ็ดร้อยร้อยสามแปด
ร้อยร้อยสามหกร้อยสามเจ็ดร้อยแปดนะ
ตั้งแต่ร้อยสามหกลงมาจะร้อยร้อยสามเก้าได้
ได้ แล้วพอขึ้นเวทีไปปุ๊บนอกนอกจากที่พี่อบรมไปแล้วเนี่ยนะฮะนี่อบรมอบรมก่อนอบรมก่อน แล้วเป็นไงพอขึ้นไปปุ๊บผ่านสองยกไปที่ว่ามั่นอกมั่นใจขนาดไหน
ก็มั่นใจเพราะเพราะเขาโดนท้องแล้วเขามีอะไร เขาโดนท้องแล้วเขาเกิด เขาเสียวเสียวท้อง
คือนักมวยด้วยกันมันก็ต้องมองกันอาการกันออกนะแล้วเราก็เลยเน้นเน้นที่ลำตัว แล้วก็ปลายยกสามก็ถือว่าก็เข้าออกอาการเลย นะฮะ แล้วแล้วพ่อโจ้รวยรวยไหมวันนี้พ่อโจ้
ก็แกลองซ้อมอยู่ไปประมาณสอง
มันแสนหนึ่งนะแล้วแล้วแล้วพ่อพ่อมึงให้เงินสักบาทไหมเนี่ย
อืม
ยัง เขายังไม่โทรมาครับ
ยังไม่โทรมาเออเก็บตังค์เก็บตังค์อยู่อ่าเออ
หนึ่งล้านเล็กแฟนมวยเขาถามว่าวันนี้ไม่ไม่เน้นเข่าไม่เน้นวงในที่เป็นแผนของเราใช่ไหม
เน้นไม่ได้ครับเพราะเพราะถ้าเป็นตัวเดินเดี๋ยวจะโดนหมัด
อ๋อ
อ๋อ แต่ว่าวงในเราก็ก็ตีถือว่าตีน้อยนะวันนี้
เออถือว่าน้อยนะ
ถือว่าตีน้อย คือพยายามยืดหยุ่นพละกำลังใช่ไหมน้อง
ใช่ใช่ครับก็คิดคิดว่าจะลองไปเล่นยกสี่ แต่
ไปปลายยกสี่ก็จะเริ่มเริ่มเล่น
ครับ มันจะยกสามเขาเขาออกอาการก็เลยเออ
อ่า มันก็เลยเป็นอยู่ในแผนเราละใช่ไหมฮะ ยอดเยี่ยมมาก
แล้วสองสองในที่ไม่แตกนี่ไปโดนลูกจังหวัด
ยกสี่ครับงัดงัดศอก เขางัดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ก็ดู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 แผนไม่ลึกนะ มีมีอะไรจะฝากถึง แฟนคนที่สองไหมครับ
ก็
แฟนมวยแฟนมวย
ผมก็ฝากแฟนคนที่สองครับแฟนคนแรกผมยังเอาไม่รอดเลย
เอาแฟนแฟนคลับเราหน่อยแฟนคลับเรา
อ่าเอฟ ซี เอฟ ซี
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ตามเชียร์และเป็นกำลังใจให้ ผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีเสมอเสมอไปครับขอบคุณครับ
ครับตอนตอนนี้ลูกกี่คนแล้วนะน้อง
ลูกสองคนครับ
ลูกสองคนเมียเมียก็คนเดิมเหมือนกัน คนเดิม
จบ
เฮ้ยอึกอักอึกอักอะ
อะไรนะ อะไรนะ
แล้วก็สองครับคนคนเดียวพอ
อ๋อ อ๋อคนเดียวอ่ะคือตั้งเป้าไว้สอง
ครับตั้งเป้าไว้สองแต่
รอให้มันมีจังหวะค่อยหาคนหาเพิ่มนะ
ครับ
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดา
แฟนอยู่ข้างหลัง
น่าจะโดนอีกแผลครับ
แฟนอยู่ข้างหลัง
มานี่มานี่เลยน้องสาว
แผลเดียวไม่น่าพอนะ
อ่ามานั่งใกล้ๆกัน
พี่ป๋อง มวย
เนี่ยเป็นไงเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเป็นไงบ้างนะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย
นี่ครับภรรยานะภรรยาวันนี้ก็ชนะแล้วนะครับสุดยอดเลย
การเรียกเราได้ค่าตรงค่าตัวอะไรมันขึ้นอยู่กับเราคน
นะดำหยุดไปนานนะบอกอัดฉีดห้าหมื่นนะครับ
กำลังใจที่
หนึ่งน้ำหนักหนึ่งล้านเล็กเป็นน้ำหนักเองเลือกเองอืมครับผมคุณ
เรามีให้กับ กับแฟนนี่ นอกจาก
บอกว่าสะใจ
นอกจากคอยเก็บตังค์แล้วกำลังใจ
นะสุดยอดบอกว่า เอฟ ซี นะครับ
ด่าด่าทุกวันครับ
นะดำเอ้ยอ้างอะไรสมรักอยู่ไหนตรงข้าม
กำลังใจที่
ด่าก็คือพยายามกระตุ้น
แก้มือตะวันฉายนะครับ
อ่า
มันก็ตุ้นแบบถ้าเราไม่เข้าไปเขาก็
สบายๆนะ อ่าขนาดเจอหนึ่งล้านเล็กยังแพ้ขนาดนี้ถ้าเจอบางสันน่าเจ็บตัวมากกว่านี้
แล้วนอกจากเขาลงมาแล้ว เขาต้องดูตัวประกัน
นะก็ นั่นแหละครับวันนี้เขาเตรียมตัวมาดี
เก็บกระเป๋าส่งเลยไอเนี่ย
ใช่ไหม
เตรียมตัวมาดีนะทางด้าน
เก็บกระเป๋า
หนึ่งล้านเล็กวันนี้ก็
บนเวทีไม่ยอมใครนะ แต่ถ้าเกิดลงข้างล่างมานี่แล้ว
สู้จริงๆสู้จริงๆ ต่อยดีครับวันนี้สู้มากเลยสู้มาก
นะ
ก็ ความใจสู้ของหนึ่งล้านเล็กนี่แหละครับวันนี้ นะฮะก็ถือว่าทำให้ ผ่านไปได้นะโอ้มันจริงๆแล้วแฟนมวยก็กลับกันหมดแล้วนะครับยังไงแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับกับกุ้ยช่ายไซตรงนะครับบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับมาว่ากันตั้งแต่คู่แรกเลยนะฮะนมเปรี้ยวมันแพ้ได้อย่างไงทีมงานเขาว่าอย่างไงกันบ้าง นะครับผม นะฮะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับเจอกันพรุ่งนี้บ่ายโมงนะครับแล้วก็ติดตามเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าตลอดไปเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามเลยวันนี้ทางกุหลาบดำเนี่ยก็ปลอดภัยแล้วนะครับอย่าซ้ำเติมกันมากนะส่วนหนึ่งล้านเล็กก็ชนะแล้วเดี๋ยวรอเจอกันใหม่แน่นอนนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มีอะไรมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผู้ชายสายตรงแล้วก็ติดตามเพจของเราไปตลอดนะครับสวัสดีครับ